ไปไหนน่ะ ว้าว พระโปรดเข้าไปในเขาวงกตแล้วนะ ว้าว
อุ้ยพระโปรดมีพระโปรดหลายคน
เฮ้ย มีกระจกเต็มเลยอะ
ใช่ไหม อ้าว
เฮ้ย งงงงไปด้านนู้น ไปด้านนู้น
ไปทางไหน
ไปด้านนู้น ไปด้านนู้น
แต่เขาก็จับทุกอันเลยนะเขาสัมผัสว่า
อืม
อันไหนใช่ไม่ใช่
เฮ้ย เฮ้ย งงเลย เฮ้ย จะออกยังไงเนี่ย เฮ้ย จะออกไงเนี่ย
ไปทางไหนได้ ต้องเขา
เฮ้ย แอบถ่ายรูปไหม เฮ้ย ไปทางไหนได้เนี่ย เฮ้ย
ไหนเปล่า
เฮ้ย
อ้าวติด
ไปไม่ได้
เก่งนะมันก็จับนะถ้าจับก็ไปไม่ได้ไปไม่ได้
ไปได้ไหม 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 ไปได้ไหม
ถูกเปล่า
อ้าว ชนแล้ว
แล้วถ่ายรูปก่อนนะ
มึงไม่เห็น
ถูกเปล่าอ้าว
ไปทางนี้
อ้าว
ไปได้ไหม ไม่ได้
นี่แม่มาทางนี้
ทางนี้
ตามแม่มานะ
อันนี้มันทางออกเปล่า
เอาให้ฟ้าปวดนำเฮ้ยชน ถูกทางหรือเปล่า
นี่ด้านนี้ พระโปรดอยู่ด้านนี้
ฟ้าปวดมาดูบีบีนอน
นี่
บีบีนั่งตรงไหน
ว้าว มีตัวอะไรบ้างเนี่ย
ออกแล้วเอ้ยงงโอ้ยงงอ้าวนี่ไงบีบีนี่ค่ะ
อ่า ออกได้แล้ว เย้
ป้าโปรดมาดูหัวพี่
เย้
นี่อ่ะ นี่ดูนี่มาถ่ายกับหัวพี่ไดโนไหม
โอ้ ทางออกใช่ไหมเนี่ย ว้าว ว้าว สวยเปล่า พระโปรดสวยไหมคะ พระโปรด ฟ้า
ดูดิ สวยไหม
ว้าว ฟ้าโปรดดูสิ ว้าวฟ้าโปรดมานี่ก่อน
อ่ะเดินไปหันหน้ามา
ตัวอะไรนะฟ้าโปรด
เอาคนหันหน้ามา
ไทรเซราทอปส์เหรอ
หันหน้ามาถอดหมวกใหม่ดิ โอเคโอเคอ่ะเอาหันหน้ามาหนึ่งสอง
สวยจังเลยเนี่ย ว้าว
ไทรเซราทอปส์
ตัวอะไรน่ะ เขาเรียกตัวอะไรคะ
ก็นี่ไงพอเปิดดูตัวนี้นี่ ฟ้า ฟ้ามาดูนี่คอยาว
ไหนคอยาวด้วยเหรอ ว้าว ใช่ อืม แล้วอ้าปากด้วย
โอ้อากาศไม่ใช่อวกาศเหรอ
อวกาศต่างหาก
สวยไหมคะ